จากฝั่งนี้เหรอ อู้อู้เอ้ย อะไรข้างข้างล่างอะไรอู้โอ้เจ้า what ฉันบอกเธอแล้วนะ ฮะประตูห้องฉัน โอเคเอานะครับเสียงกราพวผม newzkung นะครับผมวันนี้อยู่อีกเกมหนึ่งในช่วง Steam Next Fest Demo นะผมเกมนี้มีชื่อว่า Extra Case My Girlfriend's Secrets นะครับผม เป็นคดีพิเศษความลับของแฟนสาว ของเราก็ว่าไปนั่นเองนะครับผม game สไตล์ rpg Maker Horror แล้วก็เป็น demo ที่เอามาลองเล่นกันก่อนนะผม เอาว่าเดี๋ยวลองเล่น new game กันเลยกันนะผมว่าตัวเกมจะเป็นไงกันแน่น่าสนใจหรือเปล่านะผมนี่เป็นเรื่องราวเรื่องแต่งเท่านั้น ผมชื่อมาร์ตี้เป็นเด็กมหาลัยผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ผมประสบอุบัติเหตุรถยนต์ทำให้ผมเสียพ่อแม่เพื่อนคนเดียวของผมแล้วก็ความจำของผมไป ก็เลยต้องปรับตัวตอนนี้อยู่นั่นเอง แต่ถึงนั้นก็ตามชีวิตผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เปิดเรื่องราวมาบอกว่าเสียทุกอย่างไปแต่ไม่แย่เพราะว่าเรามีแฟนนั่นเองนะผมใช่ไหม sally คนนี้นะผมมาร์ตี้ดีใจที่เธออยู่ที่นี่นะ คิดถึงเธอมากเหลือเกิน มีโอ้โหหัวใจขึ้นด้วยมาก็ว่าไป เมื่อวานก็เจอกันนะเนี่ยรู้ไหมเยเบอร์ <laughs> ซีรีส์แหละตัวละครที่ sally ใช่ไหมแต่โอเคซีรีส์เป็นแค่ อารมณ์เหมือนเรียกแฟนป่ะหรือแค่อุทานเฉยป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจแค่แค่ชื่อแฟนดีเนาะโอเค ยังคิดถึงอยู่อ่ะโอเคเป้า โอเคครับ ฉันก็เริ่มที่จะไปเดทกับสาวคนหนึ่งเธอชื่อ sally และเธอน่ารักมากเลยด้วยนะ อาจจะฟังดูน่าอายก็จริงแต่ว่าเธอเหมือนกระต่ายตัวน้อยเลยอะแก วันนี้วันเกิด sally นะเธอเลยชวนฉันไปที่บ้านของเธอเพื่อที่จะกินคุกกี้ทำเองในคืนนี้เพราะก็ต่ายตั้งหน้าตั้งตารอนี้ด้วยเช่นกันนะ อันนี้คุกกี้เหรอเนี่ยใช่เหรอไม่น่าใช่ดูเหมือนปีศาจบางอย่างนะโอเค นี่คือนาซาให้คุณนะนาซาเป็นเครื่องรางกันปีศาจได้ให้ให้ให้แฟนได้ไหม ฉันไม่ได้ซื้อมาจากคนไล่ผีนะซึ่งมันใช้ผลจริงด้วยอ่ะ และอันนี้คือของขวัญให้ใช่ไหมแบบว่าแฟนอาจเจอผีบ่อยแล้วบ่นให้แฟนฟังก็เลยซื้อให้เหรอ เป็นคนชื่อบุตรเหรอเนี่ยอ๋อขอบคุณมากเลยนะโอ้ย อันนี้หายจริงหรือไง <laughs> ไม่แน่ใจเฮ้ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเป็นอะไรไปเหรอ อู้เอาโอเควางกลับที่เดิม มันทำให้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะไม่เอาดีกว่าไหม <laughs> sally เป็นผีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โทษทีนะนั่นเดี๋ยวเอาอื่นให้แทนละกัน อ่าฮะไม่ฉันควรจะขอโทษเธอมากกว่านะ ของขวัญเธอเสียเปล่าเลยเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ sally ปฏิเสธของขวัญที่ฉันให้ไปอ่ะ <laughs> ก่อนนี้ให้อะไรบ้างวะเนี่ย ถ้าก่อนนี้ให้ยันกันผี ให้เกลือ <laughs> ก็ไม่แปลกใจแต่ถ้าก่อนนี้ให้แบบกระต่ายอาจจะแบบก็แล้วแต่นะโอเค ฉันไม่เคยมีแฟนคนอื่นมาก่อนนะ ไม่มีเพื่อนหรือครอบครัวให้ถามด้วยเช่นกันและไม่รู้ว่าเรื่องนี้ปกติหรือเปล่า ไม่น่าเอาของหมดนี้ให้แฟนได้ไหม <laughs> สินะ หรือฉันเลือกของขวัญผิดไปหรือเปล่านะเป็นไปได้ ต้องเกริ่นของขวัญอื่นมาก่อนถึงจะพอเข้าใจนะโอเค เฮ้นี่ จะไปอบคุกกี้แล้วกันนะที่ห้องครัวโอเคไหม ได้ครับ งั้นเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนแล้วกันนะ พาทัวร์บ้านก่อนนะโอเค ตรงนี้คือห้องน้ำตรงนั้นคือห้องครัว ห้องอื่นก็ตามสบายได้เลยนะรู้เปล่า อือหือ ทัวร์บ้านแฟนเนอะโอเค อุ๊ย ห้องนั้นคืออะไร อืม เว้นอยู่ข้อเดียวนะ ห้ามเลยนะที่จะเปิดประตูห้องฉัน โอเค <laughs> อ่าฮะเข้าใจไหม ก็ได้ครับ อืมหืออ๋อ เด็กดีจังเลยแก เด็กดีต้องได้รางวัลตอนกลางคืนนะแก โอ้ น่าสนใจอะอะไรนะ คุกกี้ไงแก อ๋อ โอเค กลางคืนคุกกี้ค่อยมานะผม ก็คือเป็นเกมทางเลือกให้เราเลือกว่า ถ้าเกิดไม่ทำตังอาจจะได้ว่าอดคุกกี้นี่นม <laughs> รางวัลคุกกี้ คุ้มค่าเนี่ย โอ้มาร์ตี้เอ๋ย มองเธอก็รู้แล้วว่าเธอคิดอะไรกันแน่เนี่ย เหมือนคนอื่นกันหมดเลยอ่ะทำไมอ่ะอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรไม่ได้ยินน่ะ เปล่า ไว้แต่แล้ว sally ชื่อเต็มก็คือซาร่าสวีท sally จากไหนเนี่ย ไม่ได้มี sally ในชื่อนะโอเค แต่มีความหวานในชื่อด้วยนะอืมเป็นเด็กที่ดีมากเลยนะเหมือนกับชื่อเธอเลยอ่ะ เธอเป็นแฟนฉันนะฉันก็หลงใหลตัวเธอ แต่ฉันรู้สึกได้ว่าเธอซ่อนอย่างกับฉันไว้ มีด้านบางอย่างของเธอที่เธอไม่อยากให้รู้อ่ะ อืมเอางี้ดีกว่าระหว่างรอให้เวลาผ่านไปก็ไปส่องหน่อยแล้วกันนะ อ่า ชอบความที่เกมมันซูมแบบว่าเข้าใกล้แล้วแบบมุมมันแบบว่าบิดนิดนึงนะโอเค เท่ดีนะผม โอเคเก็บนาซาของเราไปได้นะผม กลับดีกว่า สิ่งนี้ทำให้ฉันนึกถึงเหตุผลที่ทำไมพวกเราถึงได้เริ่มออกเดทกันน่ะมีประวัตินะโอเค ในตอนนั้นฉันอยู่ที่โรงพยาบาลพักฟื้นจากการที่อุบัติเหตุรถยนต์แล้วเธอก็เป็นคนไข้เหมือนกันเหรอ อ๋ออาจฟังดูบ้านะแต่ว่าตอนอยู่ที่นั่นน่ะมีเหตุการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นมาด้วย อ๋อ หลายคนโดนสิงโดยวิญญาณชั่วร้าย และเริ่มจู่โจมผู้คนมากมาย อ๋อ เหตุผลที่ <laughs> เอาเครื่องรางกันผีใช่ไหมโชคดีที่มีใครเป็นคนที่เป็นนักไล่ผีชื่อบูสมาช่วย โอ้ คนข้างหลังข้างหน้าเนี่ยนั่นผีนะข้างหน้า อ่าฮะ อุ้ยช่วยด้วยวิญญาณชั่วร้าย เฮ้ยแกรับซะ อู้อ๋อปาให้เลย ฉันนี่จัดการมันซะ อ๋อฮะอู้ โอเค อย่างนี้นี่เองว้าวคุณมากเลยนะ โอเคผมรู้สึกว่าจะมี game ก่อนก่อนหน้านี้นะผมของคนสร้างคนเนี้ยน่าจะเป็น game เนื้อเรื่องตรงนี้นะผมผมไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ไว้ถ้าผมชอบ game นี้อาจจะไปเล่น game ก่อนหน้านี้นะโอเคถ้าเกิดว่าสนใจนะผมสนใจก็พันหนึ่งนะอันหนึ่งก็ต้องจ่ายพันหนึ่งเหรอใช่ไหมเอ๊ะ โอเคราคาพันดอลลาร์แกจ่ายซะ เดี๋ยวสิอะไรกันนะ ประเด็นคือเรามีตังค์จ่ายด้วยเหรอวะว่าไป ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ตามต้องขอบคุณที่บูชช่วยไว้นะฉันไม่ได้แค่รอดไปเท่านั้นแต่กลับช่วยชีวิต sally ไว้ได้ หืม อ่ะเพราะเป็นเหตุการณ์เจอประสบการณ์ร่วมกันเหรอมั้งแต่จะไม่นานพวกเราก็เริ่มออกเดทกันนะ อืมฮึโอเค กด Z เนี่ยหลักๆคือเจออะไรที่ interact ได้หนม อ่ะห้องน้ำ รู้สึกของ interact จะมีแค่ไอ้เรืองแสงเนาะตรงพวกเนี้ยที่ขึ้นแสงแสงขึ้นมาเนี่ย รูปภาพของแม่ sally sally บอกว่าตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยสนิทกับแม่เลยอ่ะแม่ตอนนี้พวกเขาก็มาเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งในรอบปีก็ว่าไปด้วยอ่ะอืมฮึ อะยาชาเหรอ อ๋อโอเคเกี่ยวกับการแพทย์นะโอเคก่อนหน้านี้ sally ถูกเข้ารักษาตัวที่วอร์ดเรื้อรังในแผนกจิตเวชเหรอ เป็นคนไข้จิตเวชเนี่ยนะ เธอไม่ได้บอกฉันว่าเธอป่วยอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดเธอไม่อยากบอกแล้วก็ก็ไม่อยากไปฝืนถามนะ เป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวนะด้วย ฮึมเป็นคนไข้จิตเวชมาก่อนงั้นเลยแล้วก็ความยืดของ game นี้มันแบบว่า มุมกล้องเป็นแบบว่ายืดหดได้นะหนมแปลกๆดี อ่าโอเคก็จะเหลือฝั่งซ้ายแล้วก็คุณเธอตรงนี้นะหนมคุยได้นะโอเค sally กำลังถือมีดทำครัวไว้ในมือซ้ายเพราะจะผ่าช็อกโกแลตแท่งใหญ่อยู่นะตอนนี้ แต่มือเธออยู่กลางอากาศและจ้องไปข้างหน้าตอนนี้ด้วยอะทำไม sally จ๋า sally เอ๋ย เป็นไรจ๋า sally เอ๊ะ มือลอยเหรอเอ๊ะมาร์ตี้เหรอ เธอโอเคไหมเนี่ย แค่บางทีก็เหม่อเฉยๆนะ เหมือนเกิดขึ้นบ่อยเนี่ยถ้าเหนื่อยแล้วก็พักหน่อยก็ได้นะ จ้า ต้องการอะไรหรือเปล่าเธอ กลัวเธอเหงาไงก็เลยมาคุยด้วยอ่ะ อ๋อโอเคงั้นจะคุยอะไรกันแน่เหรอเนี่ย โอเคมีถามว่าถนัดซ้ายหรือเปล่าเพราะว่าถือมือซ้ายเนาะเมื่อกี้มีดถามให้ผลที่ทำไมถึงชอบฉันแล้วก็ <laughs> ไม่คุยต่อนะโอเคอ่ะทีละข้อนะผม อ่ะใช่สิเธอไม่เคยสังเกตเห็นเหรอเนี่ย อ่ะแค่นี้เหรอ โอเคเสียงดังปิ้วไปนะผมอีกข้อหนึ่งก็เหตุผลที่ชอบฉันนะโอเค เรื่องนั้นก็ <laughs> น่าจริงจังไว้ อาจเพราะว่า โอ้ หล่อสุดที่เคยเจอมาเนี่ยนะเราคนเนี้ย <laughs> งั้นเลยเหรอ โอ้จริงอ่ะ แล้วมีคนอื่นไม่เคยบอกฉันหล่อเลยนะเนี่ย ก็แหม รักก็งี้นะอัตตาบอดก็ได้แหละแก งั้นสินะ สรุปก็คืออาจจะไม่หล่อจริงก็ได้ไหม อ่ะแต่เธอน่ารักมากเลยนะฉันคิดว่างั้นน่ะ อ๋อแง่ล่ะเพราะรักอ่ะไม่เห็นข้อผิดพลาดใช่ไหมล่ะใช่หรือเปล่าเออเอ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นแต่คงมีใครบอกว่าเธอสวยใช่ไหมล่ะเนี่ย เอ๊ะ คุกกี้จะทำก็เจ๋งมากเลยนะฉันรักที่เธอชอบเธอรู้สึกว่าอยากมีเธออยู่ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย โชคดีเป็นแฟนเธอนะเนี่ยเหมือนฝันเลยด้วยนะ อ๋อพูดงั้นสิเขินแล้วเนี่ย โอเคแค่นั้นเนาะ งั้นขอตัวก่อนนะครับไม่มีเรื่องคุยแล้วแฮะ หารอบเผื่อเจออ๋อถ้าเจอเหตุการณ์หรือว่าอะไรที่แบบคุยได้เนาะจะแบบมี trigger เพิ่มเติมให้คุยต่อก็ว่าไปเนาะโอเคภาพสีน้ำมันนีอา โอเคภาพนีอาไข่อุ้ยไข่ครับเนี่ย อืมรู้ทำไมนะแต่ภาพนี้ เห็นแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะ นีอาเหรอนีอานีอานี่ชื่อนี้มาก่อนนะเนี่ยสักแห่งหนึ่งอะใช่แล้ว เหมือนกับศาสนาบางอย่างเหรอที่เป็นเล็กๆนะแต่ว่ามีผู้ติดตามที่ทุ่มเทแล้วก็อุทิศตัวให้ด้วย ศาสนาเหรอ ลัทธิได้นะผมว่า sally เชื่อในพวกนี้หรือเปล่าเนี่ย ลัทธิฆ่าใครหรือเปล่าอุ้ยซูมใกล้ๆหรือเปล่าเนี่ยใกล้กว่าเดิมนะโอเคอุ้ยเอาอะโอะอะอะไรวะ อ๋อทำไมไม่รู้ไม่เห็นนะโดดเข้าโซฟา แต่ช่างเถอะนะโซฟานี้ก็นุ่งพอแล้ว เพื่อแล้วเนี่ย หนีความผิดเฉยเลยนะโอเค แล้วก็ข้อความหนังสือตรงนี้เขียนว่าแกนวิสเต็ดเวิร์ดเหรอ ผู้ชายทุกคนต่างสร้างสิ่งที่โง่เขลาเพราะงั้นแล้วพวกเขาก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไงล่ะ บูชานีอาแล้วก็โอบกอดคำทำนายแห่งฝันนะ จะมอบให้แด่เจ้าปลดปล่อยอีโก้ที่อ่อนแอของเจ้าและฝากอนาคตไว้ให้ในมือของนีอา ลัทธิเหลือเกินนะโอเค เตรียมตัวเจ้าเองสู่อนาคตของเจ้าจะเบิกทางไปสู่เส้นทางเดียวแห่งความสุขที่แท้จริงได้ ลัทธิสุดๆไปเลย ทำนายฝันเหรอเนี่ยนี่อาจจะให้คนเชื่อว่าฝันบอกเหตุอนาคตได้จริงเหรอวะเนี่ย ฮึม <laughs> ถ้าจินตนาการว่ามันได้จริงอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวบอกความสัมพันธ์ได้ก่อนก็ยิ่งดีนะเนี่ยใช่ไหมล่ะ อืม โอเคคุยต่อได้ไหมมีเรื่องอะไรคุยเพิ่มเติมหรือเปล่า เป็นห่วงอ่ะเหมือนเดิมโอเคเนี่ยถามเรื่องนีอาได้นะผมมีภาพของนีอาแล้วก็เชื่อในสสารนี้หรือเปล่านะลัทธินี้หรือเปล่า เออเรื่องนั้นคนที่เชื่อคือแม่ฉันนะแม่โอเค แม่รักพ่อมากๆเลยแต่เขาตายตอนที่ฉันอายุสามขวบอ่ะ อืมหลังจากนั้นลัทธิก็กลืนกินชีวิตแม่ไป เธอจ่ายพวกค่าทำนายพวกนี้นะให้กับนายหญิงได้ว่าไปแล้วก็ เมินเฉยพี่น้องฉันกับฉันด้วยอ่ะ มีพี่น้องด้วยเนาะโอเค งั้นเหรอเนี่ย ตอนเป็นเด็กกับฉันเหงามากเลยนะ ในสถานการณ์นี้จะพูดไงดีกันแน่เนี่ย โอเค ไม่มี choice ต่อนะผมแค่รู้ก็พอแล้ว อืมหมดเรื่องคุยแล้วแฮะ หาอะไรต่อไหม เราโอเค save ไม่โอเค save ได้ปะใช่ไหม เรามี save อันแรกอยู่นะผม มีโหลด มีล็อกดูไอ้บทก่อนหน้านี้ได้ แล้วก็ที่เหลือไม่น่ามีกว่านี้แล้วใช่ไหม หมดแล้วอ่ะ หมดเรื่องคุยแล้ว เหลือแต่ห้องนั้นเนอะโอเค ห้องเดียวที่เหลืออยู่เนาะ อุ้ยอะไรเอ้าอ๋อตุ๊กตาโอเค มีของเก็บที่ไม่มีออร่าด้วยนะโอเค อ่ะหรือแอนดอร์เหรอ ตัวนี้เหมือน sally เลยแฮะ เธอทำเองหรือเปล่านะ เธอเคยเล่าให้ฉันฟังเรื่องงานเอกพวกนี้มาก่อนกันน่ะ โอเค อ๋อ ของเก็บจะเป็นแบบว่า story ย้อนหลังได้นะผมฉันเอานี้ให้เธอแล้วกันนะ เธอเก็บตุ๊กตาฉันหรือเปล่าล่ะก่อนอันนี้คือของขวัญนี้ปะใช่ไหมที่เห็นตุ๊กตากระต่ายสี่ตัว ตั้งอยู่เมื่อกี้ หรือมีแล้ววะ อ๋อ ไว้โทษทีนะ <laughs> เนี่ยมีแล้วแน่ๆเลยเอาหรือเปล่าวะ ฉันไม่เก็บตุ๊กตาหรอกนะแก ชอบทำด้วยมือมากกว่า อุ๊ย โทษที ขอบคุณนะจอจอนเหรอ ใครนะจอน เออหมายถึงมาร์ตี้ต่างหากแหละจำผิดแฟนหรือเปล่าเนี่ย จอนนั่นใครเหรอ แฟนเก่าเธอใช่ไหมที่ตายแล้วนี่ปะ ไม่ใช่ใคร แค่พูดผิดชื่อเอง จอนล่ะ sally ปิดบังอย่างไว้อะความลับที่เธอไม่บอกฉันด้วยอะ sally ทำไมปิดบังอะไรไว้ฮะ คุยต่อเรื่องตุ๊กตาได้ไหม ได้วะโอเค ตุ๊กตาที่ทำให้คิดถึงเธอนะเนี่ย ของเธอหรือเปล่าอ่ะ ของน้องสาวฉันนะนะ เธอเป็นคนที่ทำมันเอง <laughs> ทุกอย่างไม่ใช่ของเธอหมดเลยนะ ของไอ้ลัทธิของแม่ ตุ๊กตาของน้องสาว เธอมีอะไรบ้างเนี่ย คุกกี้ใช่ไหม น้องสาวเธอทำตุ๊กตาเหรอเนี่ย เธอเป็นไงกันแน่เหรอ เธอชื่อเซียร่านะ คล้ายๆชื่อฉันแหละนะที่ชื่อซาร่า ตอนตอนที่เราเด็กอ่ะฉันตัวติดกับเซียร่าบ่อยๆด้วย เมื่อคอยตามเธอไปทุกที่ เลียนแบบที่เธอทำทุกอย่างเลยด้วย เลียนแบบอ่าฮะ เห็นว่าฉันรักทำตุ๊กตาก็เพราะว่า เพราะเธอรักการทำตุ๊กตาไงล่ะ อือหือ แต่เซียร่ามันจะขี้รำคาญล่ะด้วย เธอทำตุ๊กตาชื่อเซียร่าดอตัวนี้แหละนะ แล้วก็บอกว่า เอานี่ไปซะแล้วอย่าตามฉันมาอีกนะ โอเคไหม อืม เป็นตุ๊กตาพี่สาวน้องสาวก็ไปเนอะโอเค ฉันกอดตุ๊กตาตัวนี้แน่นแล้วก็ร้องไห้ยาวๆกรีดร้องดังว่าเซียร่าต้องการฉันอีกแล้วอ่ะ พอคิดดูแล้ว คิดว่าเซียร่าน่าจะเกลียดฉันแต่ตอนที่เราเด็กด้วยซ้ำนะ นี่แปลว่า sally มีเรื่องระหว่างพี่น้องกันเหรอเนี่ย ใช่คิดเองก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกลียดเธอจริงแล้วก็ เธอไม่น่าทำตุ๊กตาแทนตัวเองนะไม่ให้เธอหรอกรู้ไหม ก็จริงของเธอนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าความจริงแล้วเธอคิดกันแน่กับฉันน่ะ ไม่เคยรู้เหรอไงกันแน่เนี่ยอาจจะตายแล้วก็ได้ใช่ไหมเธอไม่อยู่แล้ว โอเค ยิ่งหาของอาจจะมี choice เพิ่มเรื่อยๆเนาะ อืม โอเคอ่ะบทใหม่แล้วนะผม เช่นทุกอย่างทั่วห้องแล้วนะไม่เจออะไรที่คุยได้อีกเลยอ่ะแต่คุกกี้ไม่พร้อมเลยนะเนี่ยแล้วไงต่อดีเนี่ย อืม แล้วสิ่งที่ไม่ใช่ตอนนี้ก็คือว่าประตูห้อง sally นี่นะ <laughs> ได้เวลาชิบหายได้ไหมตอนนี้โอเคใบว่าเราต้องไปต่อนะโอเค ประตูเนี้ยเหมือนเรียกหาฉันอยู่ด้วย ยิ่งเหมือนก็ยิ่งอยากเปิดแล้วแฮะ โอเคช้อยเปิดไม่ได้เหรอ อืมตอนนี้ไม่เปิดนะ ไม่เปิดแล้วกันนะไม่ใช่เพราะว่าฉันเคารพในตัว sally หรอกนะรู้ไหม เพราะกลัวนะหักล่ะ กลัวจะพังความสัมพันธ์พวกเราแง่ล่ะฉันอาจจะเปิดโปงสิ่งที่เธอปิดบังไว้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะเออ มาร์ตี้คุกกี้พร้อมแล้วนะแก อ่าอ๋อโอเค ไม่ได้เปิดห้องฉันใช่ไหมเนี่ยเธอ อืมก็เกือบเปิดแล้วนะแก <laughs> งั้นก็ได้แหละ รอดไปได้นะโอเค อร่อยไหม โอ้คุณพระช่วยอย่างดีอ่ะนี่ขายหรือเปล่าเนี่ย เราทำขายนะรู้ไหม อืม เธอไม่กินมั้งหรอเนี่ย แค่มองเธอกินก็โอเคแล้วล่ะอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวทำกินเองก็ได้อะ อะไรของเธอกันแน่เนี่ยมันเกิดเธอนะถ้ากินด้วยกันก็ยิ่งอร่อยนะแกรู้ไหม มาเถอะหน้าอ้าปากนะอ้าปาก อ่าก็ได้ เป็นไงดีไหมดีสิจ้าทำเองนี่หว่า <laughs> ก็จริงเนาะ <laughs> มาร์ตี้เธอเด็กน่ารักแต่ก็เลยสามารถเลยนะรู้ไหม ผู้ชายของเธอไม่ควรเด็กกับฉันเลยนะรู้เปล่า ทำไมเหรอ เอ๊ะ เปล่า สายแล้วล่ะนะคนกลับบ้านได้แล้วตอนนี้ เออก็จริงนะ ผิดหวังกันเธอ คือเธออยากให้ฉันพูดว่า ว่า คืนนี้มีใครอยู่บ้านนอกจากฉันนะให้อยู่ค้างหรือเปล่าหรือเช่นป้าล่ะ เปล่าเปล่าเปล่าไปก็ได้ เอาไปจริงเหรอ ไปจริงเหรอ เธอน่ารักมากเลยอ่ะ รักเธอนะ เดี๋ยวต้องบอกลาเธอไงละมาร์ตี้ หลังจากนั้น sally ก็เริ่มเรียกฉันไป เธอไม่ตอบข้อความฉัน หรือที่ฉันโทรหาเลย คิดว่าจะไปบ้านเธอโดยตรงนะแต่ไม่มีความกล้าพอ อ๋อคือถ้าเกิดเราไม่เปิดประตูคือจะ ending จบเลยเหรอใช่ไหมแต่ตุไม่ไปต่อนะโอเค ฉันไม่กล้าถามว่าทำไมเธอถึงห่างจากฉันกันแน่ ไม่ว่าผมเคลียร์ก็ตามอ่ะ จากนั้นความสัมพันธ์พวกเราก็เลยจางหายไป ถ้าเกิดรู้จะเป็นงี้แล้วก็เปิดประตูนั้นไปแล้วนะเว้ยตอนนั้นอ่ะ แล้วก็อาจจะได้รู้ว่า เพราะอะไรกันแน่ แต่ไม่สำคัญแล้วล่ะ มีใครย้อนเวลาได้เนาะตอนเนี้ย จบ ending หนึ่งเลือนลางหายไป ตอนจบจางๆก็ว่าไปเนาะ โอเค ก็คืออันนี้โอ้ย้อนได้ปะ นี่ใครบอกหรือเปล่าอยากย้อนเวลากลับไปใช่ไหมล่ะจากการความพันใหม่อ่ะงั้นก็ดีเลยเดี๋ยวฉันมอบสิทธิ์นี้ให้แล้วกันนะเป็นคิวปิดให้สองคนนี้เองแล้วกันอ๋ออ๋อกลับมาตรงที่เด้งเข้าโซฟาใหม่เหรอเผื่อหลับเหรอเนี่ย โอ้มันฝันยาวๆเนี่ยด้วยฝันอะไรกันแน่นะจำไม่ได้เลยอ่ะ ก่อนหลับไป คิดอยู่ว่าจะเปิดตัวนี้ดีหรือเปล่านะใช่ไหมล่ะเอาเลย รู้ทำไมนะอยากเปิดเหลือเกินน่ะ รู้ว่าเธอซ่อนอะไรกันแน่ด้วย item เรามีอะไรตอนนี้คือโอเคน่าจะตุ๊กตาหายไปเพราะว่า นั่นแหละ อ่ะตัดสินใจใหม่เนอะโอเค อ๋อห้อยแล้วน่าจะบังคับหน่อยนะให้เราเปิดไม่ได้นะผมตอนนั้นเพราะว่ามันขึ้นดำๆเนอะโอเค ตอนนี้ได้แล้วนะโอเค เปิดก็เปิดครับผมตามเนื้อเรื่องนะโอเคอุ้ยอุ้ยอะไรรูปภาพเรียงกันด้วยผู้ชายสี่คนเหมือนกันหมดเลยกรอบรูปวะเนี่ย เยอะเลยด้วยอ่ะ ของใครกันแน่นะ ออกไม่ได้แล้ววะโอเคเตียงเธอรักมากเลยนะผมห้องน้ำเล็กๆด้วย ตะมุตะมี รูปมีแค่นี้เด่นๆเนาะโอ้เก็บได้ด้วยอะรูปเรานี่นะ ฮึมใช่เหรอเนี่ยที่เหลือล่ะเหมือนเราหมดเลยนะโอเค เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือสิ่งที่ sally ซ่อนไว้เหรอเนี่ย เธอเกินกว่าที่จะบอกว่าห้องเธอมีรูปฉันเหรอเนี่ย อ๋อน่ารักอ่ะ ข้างๆตู้นะโอเคสักอย่างหนึ่งประเดี๋ยวนะ เคยเห็นรูปภาพนี้มาก่อนหรือเปล่านะ ไงถ้าถึงมีภาพนี้กันแน่วะเนี่ยแอบถ่ายฉันเหรอ รูปภาพอื่นก็ฉันเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูซิ อุ๊ใช่หรือเปล่าใช่เราปะ มันฉันนี่นะแต่ผมคนละสีปะ ไม่ไม่ใช่สิเขาเหมือนฉันเลยอ่ะเหมือนฉันเหรอ อะไรกันวะเนี่ย คงหน้าเดียวกันใช่ไหมอุ้ยมีภาพหล่นจากกรอบรูปด้วยอ่ะประเดี๋ยวนะ มีสีแดงเขียนอยู่ที่หลังรูปภาพด้วยนะเนี่ย ผู้ชายที่หล่อสุดที่เคยเจอมาด้วย <laughs> ฮะ หมายถึงคนอื่นใช่ไหม คำของ sally ที่ว่าเนี่ย เขาแอบถ่ายผู้ชายหล่อๆเหรอเนี่ย <laughs> แค่เนี้ย อู้เสียงอะไรอะ โดนหมดนะเกิดอะไรขึ้นเสียงดังฟุบเลย หน้าต่างเมื่อกี้ปิดนะ ลมมาจากไหนกันแน่วะเนี่ย ลมมันแรงมากเลยนะถึงขั้นพัดสองกรอบที่เหลือกระเด็นไปหมดเลยอ่ะ อีกสองลูกนี่มันลูกใครกันแน่วะเนี่ย อุ้ยใคร ผู้ชายแล้วใช่ไหมผู้ชายคนที่ดูหล่อเหมือนกันนะ มีเขียนข้างหลังด้วยว่า body ละ เอ่อ body ที่แปลว่าศพหรือแปลว่าอะไรวะ และอีกอันนึงก็คือรูปนี้อืออีกคนที่หล่อเหมือนกันนะข้างหลังก็คืออะไรกันแน่รอบนี้ แขนขา ฮะ ร่างกายกับแขนเดี๋ยวนะ คือร่างกายเราอะแขนขาคนเมื่อกี้ ร่างกายคนก่อนหน้านี้และหัวคนนั้นปะวะ เอ๊ะเนี่ย แล้วรูปฉันล่ะเขียนอะไรกันแน่เนี่ย หัว ไอ้ที่หล่อสุดก็คือรวมทุกคนมาด้วยกันใช่ไหม ไงนะ จะสื่อว่าฉันดีแค่หัวแล้วเนี่ย บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่า sally คิดอะไรกันแน่วะเนี่ย แต่พอคิดดูแล้ว เรารู้จักกันไม่นานนี่นาเธอเป็นแฟนฉันด้วยอ่ะฉันไม่รู้เรื่องเธอเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะ เสียงอะไรอะเสียงลมอีกแล้วเหรอ ลมจากไหนกันแน่วะเนี่ย จากฝั่งนี้เหรอ อู้อู้เอ้ย อะไรข้างข้างล่างอะไร ข้างล่างน่าคืออะไรชมพูชมพู มันได้ข้างล่างไปด้วยเหรอ แต่ sally ไม่เคยบอกว่าบ้านเธออยู่ห้องใต้ดินนี่นะอุ๊ what the what เออ sally ฉันบอกเธอแล้วนะ ห้ามเปิดประตูห้องฉัน จบ bad end หนึ่งแพนโดล่าเปิดกล่องแพนโดล่านะผม โอเคแล้วก็มี <laughs> เป็นเสียงนาฬิกาแบบไม่มีเพลงอะไรทั้งสิ้นนะผมแบบว่าตาย อืมโอเคไม่รู้ว่ามันโยงกับไอ ไอ game ก่อนหน้านี้ของเขาหรือเปล่าเนอะโอเค ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้รู้มาคือเหมือนกับว่า ตัวละครผู้ชายหล่อสามคนมารวมกันคนเดียวก็ว่าไปหรือเปล่า <laughs> ไม่ชัวร์นะโอเค แต่เป็นแค่ demo แล้วผมว่าจะแค่นี้แหละนะผมนี่ไง เป็นลุ้นกันต่อในตัวเต็มน่าสนใจอยู่นะถ้าเกมไม่แพงมากอาจจะลองซื้อมาดูนะผมในตัวเต็มแต่คือรู้สึกเกมเก่าเป็นเกมนั่นแหละเป็นเกมสไตล์สู้ monster อะนะผมสู้ซอมบี้เนี่ยก็ว่าไปเลยแบบ ไม่ใช่แนวเท่าไหร่ <laughs> แต่อันนี้น่าสนใจนะโอเค เป็นแนว horror มีห้องเหมือนห้องพยาบาลห้องผ่าตัดเหรอ หลีกเลี่ยงปัญหาย้อนเวลากลับไป มี sally เลือดออกด้วย <laughs> โอเคก็เป็น demo จบแค่นี้นะผมคร่าวๆของเกมแฟนสาวฉันมีความลับบางอย่างนะผม ไม่รู้ว่าความจริงจะเป็นกันแน่จะยากกว่าที่คิดหรือเปล่านะผมก็เดี๋ยวรู้กันต่อในรอบหน้านะผมมันจะแก้ตัวได้ใหม่กว่านี้ไหมแล้วก็เจออะไรเพิ่มเติมหลบหนีชะตากรรมโหดร้ายได้หรือเปล่านะโอเคแค่นี้ก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย